สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำไข่น้ำนะครับ ไข่น้ำเนี่ยเป็นเมนูง่ายๆครับ ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ไข่น้ำเนี่ยเป็นเมนูที่สำหรับสายสุขภาพแล้วก็คนที่ลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่าไข่น้ำเนี่ยใช้เครื่องปรุงในการทำไข่น้ำเนี่ยน้อยมากเลยครับ เครื่องปรุงก็มีแค่เกลืออย่างเดียวเลยครับผม เพิ่มความน่ากินแล้วก็เพิ่มรักสุขภาพด้วยการใส่ แครอทแล้วก็ เต้าหู้ไข่ครับผม ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่วิธีการทำเลยครับผม ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ เติมน้ำลงไปใน หม้อก่อนนะครับ ครับ หลังจากเติมน้ำใส่ในหม้อนะครับ เราก็เปิดไฟครับ ซึ่งผมจะใส่แค่เกลือนะครับในการปรุง เพราะว่าถ้าใส่ เครื่องปรุงเยอะเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นการเพิ่มโซเดียมในไข่น้ำครับ ผมจะใส่เครื่องปรุง ประมาณ เกลือประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวไข่เนี่ยครับมันจะมีรสชาติของมันอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่แครอทเพื่อเพิ่มรสชาติของตัว ไข่น้ำนะครับ ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปเนี่ย มันจะไม่ก่อตัวสวยงามครับ ยิ่งโซเดียมเยอะเนี่ยครับมันจะทำให้ เอ่อเป็นโรคไตแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่า น้ำหนักขึ้นได้ง่ายครับผมเลย ใส่เกลือแค่นิดเดียวครับ ในตัวไข่เนี่ยผมผมจะไม่ปรุงอะไรเลยนะครับ ไม่งั้นจะเป็นการเพิ่มโซเดียมครับผมหลังจากนั้นนะครับผมจะใส่ อันนี้ครับ เต้าหู้ไข่ครับ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเป็นขั้นตอนการใส่ไข่ครับเราต้องค่อยๆเทลงไปนะครับ ไม่งั้นไข่จะ ไม่สวยงามครับแล้วก็เราก็ใช้ นะครับคนครับ
ตัวไป
ครับเราก็ค่อยๆคนไปนะครับ ครับแล้วก็เราใส่ก็ใส่เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ที่ ที่ผมใส่ทีละครึ่งเนี่ยเพื่อ ไข่น้ำจะมีเป็นเกาะตัวเป็นอย่างนี้สวยงามครับ ถ้าใส่ทีเดียวมันจะไม่เกาะตัวสวยงามอย่างนี้ครับผม หลังจากนี้เราจะเบาไฟนะครับไม่งั้น หม้อจะไหม้ก้นนะครับ ครับหลังจากไข่สุกแล้วเนี่ยผมจะมาเทใส่นะครับ เป็นเมนูทำง่ายๆครับทุกคนสามารถทำได้ครับ ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ อืมอร่อย ทุกคนเนี่ยสามารถทำกินเองได้ที่บ้านง่ายๆเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ